ไม่น่าใช้มือเยอะเลยฉัน ช่วงนี้นะเมียฉันหนีมาที่นี่คนเดียวนะ <laughs> ไม่นะ
Excuse me.
ขอโทษนะ <gasps> พระเจ้า ฉันขอโทษฉันแค่แบบ
It's okay.
โอ้เฮ้ยมันโอเคนะฉันไม่ได้ทำให้คุณกลัวใช่ไหมนะฉันหลงงั้นเหรอ หลงฉันสินะเพราะฉันสวยเอาไม่ใช่ โอ้โอ้ตัวแรกตัวแรกจ้ะ รอด้วยสิ นายเป็นคนนะฉันรู้นายไม่มีมือน่ะ <laughs> ไปนะ นี่ไงเพื่อนที่แกเดินตามหามาทั้งทาง เอ้ยฉันหิวข้าวมันไก่น่ะ <laughs> ฉันไม่มีขายแล้วตอนนี้ฉันกินหมดไปแล้วน่ะแกทำอย่างนี้ได้ยังไงน่ะ <laughs> ไม่น่าใช่
Stay back.
ถอยไปนะฉันจะเดินเข้าไปหาแกเองนี่ไงล่ะ เฮ้ย เอ้ย ไม่ได้ช่วยอ่ะ เฮ้ย มีคนเข้ามาเยี่ยมจ้าพระเจ้าคานเข้ามาเลยด้วย แกเป็นใครน่ะ แกเป็นใครนี่เนี่ยอ่ะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าเฮ้ยอ่ะ พี่เจมส์ฟาดหนักๆฟาดหำมัน งั้นไม่จริงนี่ก็ไม่เป็นไรละแอดรับได้ด้วยนะใช่ใช่แอดรับได้ทุกอย่างเลย ถนัดรับได้ทุกอย่างเลย <laughs> ไม่ใช่แล้วหยุดพูดเรื่องแบบนี้สิแล้วช่องเราไม่เป็นอย่างนั้นนะทุกคน รอบนี้พระเจ้า พระเจ้าไอ อาเฮือ นี่เนี่ยไม่ตายไม่ตายเว้ยพี่เจมส์กินก่อนพี่เจมส์กินก่อน เย้ย โอเค นี่เนี่ย ใส่ลิงก์เหลือแต่ใส่ลิงก์แล้วโอ๊ยโอ๊ยอ๋อตอนมันเดินมาเคยให้หลบ อย่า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  ทุบซ้ำทุบซ้ำทุบซ้ำ โอ๊ยมาให้เสียเลือดชัดๆเลยแอด